ฉันรักเธอ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ยมีกำลังใจเยอะแยะเลยขอบคุณมากนะคะเพลงที่จบไปเมื่อกี้นะคะชื่อเพลงว่ารักก็ต้องการเวลานะคะเพลงนี้ก็อาจจะเป็นเพลงที่ใครหลายคนชอบนะคะแล้วก็เวลาไปร้องที่ไหนเนี่ยคนก็ชอบให้ร้องเพลงนี้เลยนะคะยังไงก็ขอบคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจเมื่อกี้มากๆเลยนะคะอีกเพลงหนึ่งที่หนูนานำมาฝากทุกคนนะคะเป็นเพลงสนุกสนานน่ารักน่ารักนะคะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพิ่งหัดเมื่อไม่นานมานี้เองเลยค่ะเพิ่งได้ร้องไปสดๆเมื่อวานครั้งแรกนะคะแล้ววันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะเป็นเพลงเหนือนิดๆนะคะยังไงก็ฝากถ้าเกิดใครช่วยได้ก็ช่วยร้องแล้วกันนะคะกับเพลงไว้ใจได้กาค่ะ ใจได้กา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ยตื่นเต้นมากเลยนะคะ ได้ร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะเพลงต่อไปนะคะเพลงนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเหมาะกับบรรยากาศงานในวันนี้มากเลยนะคะเพราะว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับเด็กๆด้วยนะคะและเพลงนี้หนูนาก็ไม่ได้มาคนเดียวจะมีคนมาร่วมช่วยเต้นกับหนูนาด้วยนะคะยังไงก็ไปฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะกับเพลงนิดนึงค่ะ เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก ผู้ฉันเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรามาต่อกันด้วยเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลงเลยดีกว่านะคะเพลงนี้ก็คงใกล้จะเป็นเพลงประจำชาติของพวกเราชาวไทยแล้วนะคะเร็วๆนี้นะคะไปฟังกันเลยค่ะ แล้วมั้งเนี่ย แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม เลยแค่ก่อนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยพอเธอมาขอมาโทรทุกทางแล้ว อยากบอกจังเลยเพียงบางที่รีบเบอร์โทร โอ้ย
คุณหนูนาค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะกับเพลงประจำชาติใช่ไหม เอาล่ะก่อนที่จะให้คุณหนูนาไปพักผ่อนนะคะก็อยากจะให้ฝากเอาไว้นิดนึงไหมเป็นกำลังใจกับคุณแม่แล้วก็ Nutricia High Q Kids Club ในฐานะที่ตัวเราเองนั้นก็เป็นลูกสาวที่น่ารักที่คุณแม่หลายๆท่านบอกว่าเนี่ยถ้ามีลูกผู้หญิงอยากให้เป็นแบบนี้
จริงหรือเปล่าคะขอบคุณค่ะ ยังไงก็นะคะอยากจะขอเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะสำหรับคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่มือใหม่หรือว่าจะมีลูกอีกคนแล้วนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะเพราะว่าหนูนาก็ เราก็รู้เนาะว่ากว่าที่คุณแม่เนี่ยจะเลี้ยงดูเรามาจนตอนนี้เนี่ยหนูนาอายุ22แล้วเขาก็รู้ว่าคุณแม่เนี่ยต้องเหนื่อยกับเรามาเยอะมากก็อดทนทำเพื่อเราทำทุกอย่างเพื่อเราจริงๆนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ใหม่ๆด้วยนะคะ
ค่ะ หลายท่านฟังอมยิ้มเลยนะขอเสียงปรบมือให้กับหนูนาหนึ่งธิดาโสภณค่ะ น่ารักที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะเอาละค่ะทั้งหมดนี้ก็คือ